เหมือนฆาตกรโรคจิตอะมาวันนี้นะครับ ผมจะมาแกะกล่องนะครับ ในไทยวันนี้ซื้อได้ไม่เยอะหรอกนิดหน่อยนะถือว่าซื้อได้ไม่เยอะนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้คือผมแอบแกะไปตอนช่วงเช้านะครับเนี่ยผมแกะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอรีวิวนิดนึงนะครับ อันนี้คือผมได้จากร้านน้องต๊อกเดี๋ยวผมดูก่อนนะนี่ ได้มาจากร้านน้องต๊อกนะครับ ก็ขอรีวิวนิดนึง ก็ไม่ใช่นี่หว่า นี่ฮะนี่นะครับ อันนี้ผมได้มาจากร้านน้องต๊อกนี่ก็คือจะได้ อันนี้มานะครับ นี่ตัวนี้สวยๆนะเป็น overprint นี่นะครับ เดี๋ยวไปใส่เกมจับฉลากเบอร์ละ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า วี พี ติดตามกันนะครับ ผมกำลังสต็อกของอยู่นะครับใกล้ละ นี่นะครับสวยๆนะครับโอ้โหตัวนี้ฮะ นี่ อันนี้น่าจะเสร็จแฟนผม แกมีสีขาวและแกจะเอาสีสีดำต่อนะครับ ตัวนี้นี่ เป็น The Door นะครับ ตัวนี้ อันต่อมาครับนี่ครับสวยๆ อันนี้ นะครับ Slayer ครับ หน้าเขียวมังกรเขียวนี่ไม่เห็นนานแล้วนะ ผมว่าเป็นอีกลายหนึ่งที่น่าเก็บมากเลย เนื้อผ้าดีนะครับ ผมชอบ มันเป็นงานกลางๆ เก้าสิบ นะตัวนี้นะครับ สวยมาก อันนี้เป็นอีกลายหนึ่งที่ผมชอบนะก็คือจะได้มาจากน้องต๊อกสามตัวนะครับ แล้วก็อันนี้ ได้มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็น Stanley DeSantis คุณรู้ไหมอันนี้ผมพูดให้ฟังแล้วกัน ผมได้มา หนึ่งพัน บาท แค่เพียงเพราะว่า อันนี้คือผมเคยขายลายนี้นะ ผมเคยขายตัวนี้ไปหนึ่งหมื่นสองพันบาท หนึ่งตัว เคยขายตัวละเก้าพันหนึ่งตัว แค่ชายเสื้อมันตัดครับ แน่นอนครับ คือถ้าคนเอาไปใส่ได้ปกติเลยนะ มันยังยาวปกตินะ แต่ชายเสื้อมันตัด อันนี้เป็น Beavis Butt-Head นะครับ ซึ่งทำลายเมทัลลิก้าเท่มากเลย ได้ป้าย Stanley DeSantis ด้วย อันนี้มันได้มาพันประมาณพันสองนะครับ รวมรวมส่งแล้ว แต่ว่าราคาสินค้าที่ซื้ออ่ะพันเดียว โคตรถูกเลยนะครับ แล้วก็นี่ก็ได้ในไทยครับนี่ อันนี้คือแกะไปแล้วนะครับ แต่ผมเอามารีวิวให้ดูว่าตอนนั้นไม่ได้รีวิวนะครับ นี่ก็ได้ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่ง เนาะนี่แต่ตัวนี้จะไม่มีป้ายนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวไปอยู่ใน เกณฑ์จับฉลากไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งครับ ตัวต่อมาเป็นตัวนี้ฮะ นี่โอ้โหลูกคิดจะ เขาเรียกว่าลายลูกคิดใช่ไหม เมทัลลิก้าเออขออภัยครับ Megadeth นะครับคนละวงเลยนะฮะไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยนะนี่ นี่อันนี้สวยมากครับ สภาพก็ดี อันนี้คือซื้อแค่ในประเทศไทยนะ ผมไม่บอกตรงนะเนี่ยอยู่ที่เมืองนอกเนี่ยถามว่ามันมีออกมาเรื่อยๆไหมมีมานะครับใน eBay ในบงในอีบง eBay มีหมดเลย แต่ผมรู้สึกว่าในไทยเยอะกว่า ในไทยนี่ของเยอะมากเลยนะ ตัวต่อมาครับ Liquid Blue งานเก่ามังกรเขียวแดง เขียวแดงแซงทางโค้งเนี่ยสวยมากและไซส์ดีด้วยนะครับนี่ ของ Liquid Blue เก่า เก้าสิบ นะฮะ จานนี้แต่ก่อนเนี่ยไม่โคตรแพงนะ หกพัน แปดพัน เลยนะเนี่ย ตัวต่อมาครับ Megadeth เป็นตัวยุโรปครับ แต่ว่าสวยครับนี่ เอาเด็กมาตากผ้า เป็นงาน bootleg ยุโรปนะตัวนี้สวยฮะ มีลายทัวร์หน้าหลังอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันนะครับวันนี้ก็ไลฟ์มันแบบเร็วๆนะฮะให้ดูกันแบบไวๆนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เลยนะว่าเป็นอะไรนะครับเพราะว่าซื้อไว้บางครั้ง มันจำไม่ได้นะครับผมซื้อไว้ ล่าสุดตกใจนะผมคิดว่าผมซื้อนิดเดียวนะ โคตรเยอะเลยนะอันนี้เป็นอ่ะอันนี้เป็นของจำนำนะครับเป็นของจำนำก็เวลาการเขียนมาก็จะเขียนใบมาอย่างนี้ถูกต้องนะครับอันนี้ก็ผ่านดีกว่าเป็นจำนำนะครับมาดูอันนี้ดีกว่านะครับ อ๋อประชาสัมพันธ์นิดนึงใครที่อยากจะขายของกับผมนะครับผมยังรับซื้อเรื่อยๆแต่ตอนนี้ผมจะเน้นไปในทิศทางของของที่ แพงๆเดือดๆแปลกๆไปเลยนะครับ แบบถ้าดีๆแพงๆก็หลักหมื่นหลักแสนถ้ามีเป็นไปได้ก็เอามาขายเลยนะครับพวกแล็บทีพวก โอ วี พี พวกของสภาพจี๊ดๆจบๆเอามาเสนอได้เลยนะครับผมยินดีรับไว้นะครับนะมาดูกันต่อครับ เดี๋ยวถ้าใครไม่อยากขายก็ยังส่งมาจำนำได้นะครับนี่โห อ๋อไอเนี้ย ผมนิดนึงนะใครส่งของมาขายการถ่ายหน้าพี่ก่อนใครส่งของมาขายที่บ้านผมขอรบกวนนะอย่าส่งเคอรี่นะ เคอรี่เนี่ยคนเนี้ยส่งมาโคตรนานกว่าจะถึงนะผมบอกเลยส่งเคอรี่แพง นี่แล้วกว่าจะถึงบ้านผมแม่ง โอ้โหวันนี้วันอะไรอังคารปะ
ใช่
ส่งตั้งแต่วันศุกร์อะเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารอะ เพิ่งถึงเขาบอกว่าโทรหาผมไม่ติดโทรหาผมไม่ติดไอ้พวกแฟดแม่งไม่ต้องโทรนะเอามาวางไว้หน้าบ้านเลยสังเกตไหมนะดูต่อฮะตัวแรกครับนี่ฮะโอ้โห อันนี้เป็น overprint ของ Suicidal Tendency ครับ นี่ตัวนี้ก็หายากนะเป็นอีกวงหนึ่งที่หายากเป็น overprint บนผ้าขาวนี่ ได้เป็นป้าย Giant ยู เอส เอ ด้วยลายหน้าหลังนะครับโอเคนะตัวที่หนึ่งครับ ตัวที่สองครับ อันนี้เป็นโอ้โหดูป้ายครับป้ายป้าย อันนี้เป็นป้าย Screen Star งานตรงยุคเลยนะ Screen Star ดูต่อครับอันนี้เป็นเสื้อของ Manic Street Preacher ครับสวยมากครับโอ้ยดีใจจังในตัวนี้ สวยมากครับลายหน้าหลังครับ สวยมากครับ Manic Street Preacher ตัวนี้ อ่ะดูต่อไปครับตัวที่สองครับอันนี้คือยกยกชุดเข้ามาเลยตัวที่สามครับ นี่ฮะอุ้ย Guns N' Roses ครับตัวนี้เป็น overprint ซึ่งลายหน้าเป็น slash นะครับเมื่อวานคลิปก่อนหน้านี้คือคลิปที่ขายของนะพี่เป้ จัดงาน Empire ไปมันจะมีป้าย Empire ไหมตัวนี้แบบไม่มีนะเห็นไหม สภาพดีมากตัวนี้นะ โอ้สวยมากเลยฮะตัวนี้ชอบมากครับสามตัวเปิดมานี่ชอบทุกตัวนะครับตัวที่สี่ครับเฮ้ยตัวนี้ก่อนนี่ฮะโอ้โห สีสันสดใสครับ แอล จี บี ที หรือเปล่าไม่ใช่นะฮะตัวนี้เป็น เสื้อวงของ New Order ป่าวะ ใช่เลย New Order หนึ่งเก้าแปดเก้านะเป็นเสื้อทัวร์ของ New Order นะครับตัวนี้ นี่ครับ แล้วด้านหลังมีตารางทัวร์นะครับวงนี้ก็หายากนะในไทยอาจจะไม่แพงนะแต่ถ้าใครมีวงแบบนี้มีราคานะครับส่งมาขายผมได้เนาะนะครับวงแปลกๆผมซื้อนะครับ เปิดมาชอบทุกตัวนะครับ เปิดมาชอบทุกตัว ตัวต่อมาครับนี่ฮะ อันนี้เป็นเสื้อวง Jesus ไหนเห็นปะ The Jesus Lizard นะครับลายนี้ก็หายากแต่ว่าเมืองไทยอาจจะไม่ค่อยแพง แต่เมืองนอกเนี่ยมีราคานะครับนี่ ขอบคุณมากนะครับ อ่านั่นน่าชื่อน้องการนะน้องการส่งมาของถึงแล้วเดี๋ยวพี่จะแกะเสร็จปุ๊บถ่ายคลิปปุ๊บเดี๋ยวพี่โอนตังค์ไปให้เลยนะครับ ถูกใจมากนะครับ เปิดมาโดนใจทุกตัวนะครับ อันต่อมา หูยยับหน่อยนะครับ อันนี้ขอสลัดนิดนึงนะครับ Rage Against the Machine นะครับ จะมีตำหนินิดหน่อยนะครับ แต่ว่าลายนี้ผมบอกเลยว่าหายากมากอะเป็นงานเก่ายุโรปนะ มีมีตำหนินิดนึงอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้รังเกียจมันนะ ถ้าเป็นของที่หายากลายอะไรอย่างเงี้ยผมก็ซื้อนะครับนี่ ลายหน่วยรบแบบ ทหารรับจ้างไหมวะ เป็น feel ทหารรับจ้างเนาะโคตรเท่เลยหน่วยก่อก่อการร้ายอะไรเงี้ย โคตรเท่เลยนะครับ อันต่อไปดูต่อนะครับ มีอะไรเนี่ย อันต่อมาเป็นตัวนี้ครับ เป็นเสื้อของปิกัสโซป้ายปิกัสโซด้วยโคตรเท่เลย พาโบปิกัสโซนะตัวนี้นะ นี่ปิกัสโซนะครับเป็นลายอะไรมาดูกันนะฮะนี่ฮะ เป็นลายของปิกัสโซนะครับงานสไตล์ของปิกัสโซผ้าแอบหนานิดนึงนะเป็นงานเก่าแหละนะครับนะเดี๋ยวไปเจอกันในเพจนะครับนี่ลายหลังปิกัสโซนะครับเผื่อใครอยากได้ไปใส่นะอ่ะตัวต่อมาอ่ะปิกัสโซอีกแล้วครับหืม นี่ฮะปิกัสโซครับสวย เป็นเสื้อคอลเลคชันปิกัสโซแท้นะครับคือแบบอย่างเงี้ยใครมีงาน art พวกปิกัสโซพวกแต่จริงๆผมชอบงานของโมเน่นะครับนะถ้าใครมีงานของโมเน่ส่งมานะครับผมชอบภาพวาดของโมเน่เป็นพิเศษนะครับ ซึ่งของจริง ภาพวาดตัวจริงๆคงไม่มีปัญญาซื้อนะครับก็คือใส่เสื้อยืดไปก่อนอันนี้เป็นของ Minor Threat ครับตัวนี้นะ Minor Threat นะครับ ตัวนี้ได้เป็นป้ายสกรีน Star ด้วยนะครับนี่นะ Minor Threat ตัวนี้ก็หายากแล้วนะครับหายากละเนี่ย โอ้เป็นผ้าห้าสิบด้วยนะเป็นตัวแปด แปดเก้าเก้าศูนย์แน่เลยตัวนี้ Long Beach California โอเค ตัวต่อมา อันนี้วงอะไรไม่รู้จักว่ะ โอ้ยเชี่ยไม่รู้จักได้ไงนี่วง Cypress Hill ลายใบกัญชาเลยนะเสรีกัญชานี่มาเข้าจังหวะพอดีเลยนะนี่วง Cypress Hill นะครับผมเป็นวงที่ผมชอบปกติ Cypress Hill มันเป็นสายกัญชาอยู่สายปุ้นอยู่แล้วนะเฮ้ยผมเพิ่งเคยเห็นลายนี้จริงๆนะ นี่ Cypress Hill ลายโอปิ้นหน้าหลังแล้วเป็นงานยุโรปเฮ้ยสวยสวยตัวนี้ดีครับ ใครชอบ Cypress Hill นะเฮ้ยเจ๋งว่ะ ฮิปฮอปเป็นวงฮิปฮอปที่ผมฟังเกือบทั้งอัลบั้มแค่วงเดียวนะพวก Snoop Dogg Tupac เนี่ยผมไม่ได้ฟังนะแต่พอเป็นของ ของไอเนี่ย Cypress Hill ผมฟังทั้งอัลบั้มเลยผมชอบมากเลยนะ นี่ฮะตัวต่อมาอันนี้วงอะไรวะขออนุญาตนะ Mad Season Above อันนี้ผมไม่รู้จักว่ะ ขออภัยด้วยนะ นี่อีกตัวหนึ่งนะเป็นป้าย All Best Sport นะครับตัวนี้อ่ะโอเคแล้วก็ ล่างกล่องสุดท้ายก็จะมีใบกระดาษมา ก็จะเขียน ยอดขายแล้วก็ให้พร้อมเพย์มา Facebook มาถูกต้องนะครับขอบคุณมากครับทำถูกกติกานะครับอันนี้ก็จะเป็นจำนำเดี๋ยวผมไปโอนตังก่อนอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ซื้อได้เรื่อยๆนะครับแต่อยากจะซื้อทีละเหมาๆอย่างนี้เลยดีกว่านะครับเพราะว่า เบ็ดเสร็จราคาแล้วผมก็ไปต่อได้ต่างคนต่าง happy ส่งมานะครับผมจ่ายเงินสดอยู่แล้วนะครับถ้าใครที่อยากจะรีบใช้ตังก็รีบติดต่อมาส่งมาแล้วผมประเมินราคาให้ทาง inbox เพจนะครับนะ จะซื้อจะขายจะจำนำได้หมดนะครับเสื้อยืดวินเทจอย่างที่คุณเห็นบางทีคิดว่า นี่หลายหมื่นนะกล่องเนี้ยหลายหมื่นนะบางคนคิดว่ามันไม่มีราคานะครับแต่จริงๆแล้วมีราคาแต่ว่าขอนิดนึงนะครับผมจะซื้อของที่ค่อนข้างจะ ไม่กระแสเท่าไหร่ยังไงถ้าใครที่มีของเดือดๆแรงๆลองเสนอมาได้นะครับยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยไลค์และก็ช่วยแชร์ด้วยนะครับสำหรับวิธีการติดต่อนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ ข้างล่างนะครับก็คือกดที่ลิงก์คลิกที่ลิงก์ไปได้เลยนะครับมันจะขึ้นไป Facebook YouTube TikTok Instagram ทุกช่องทางให้คุณได้ติดต่อได้นะครับนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับไปก่อนนะสวัสดีครับ